ายนี่ไม่ใช่
นี่ไงติ๊กตั้นต้น
ตวก
<laughs> นั่นปวก <laughs> นั่นปวกเลยเดียวแล้วเราจะพูดถึงคุณตั้นพิเชษชัย
อ่าหรือว่าเป็นไอ้นี่ไงเจ้าชายชัยเชษฐ์อย่างช่องเจ็ด <laughs> ฉลาดเนาะ
นี่คนนี้ เออ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่อยู่ช่องสาม เนี่ยคุณเล่าให้ฟังสิเห็นบอกว่าเขาไปร่วมงาน ไปร่วมงานเห็นบอกว่ามีความสัมพันธ์เก่าคือให้ผมเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปผมจำไม่ได้จริงๆว่าคุณตั้นเนี่ยเขาคบใครอยู่ข่าวเขาเงียบอ่ะ
ก็ เขามีคนดูใจกันเขาก็อยู่แล
คุณ ตอน้นู้นนะตอนนู้นนะ
ว ตอนโน้นแล้วก็ระหว่างที่ได้ร่วมงานกับน้องเบสชนิยาภาเนี่ยนั่นเออนี่แหละเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็แอบคุยกันแล้วก็แอบคบกันจีบกันอะไรประมาณนั้นอยู่ในกองถ่ายแอบให้ความหวังกันเธอเข้าใจไหมว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกก่อน
ยังไงยังไง อืมอืมอืม เออเออเออ
รู้สึกเขาว่ากับมีความแบบว่าหวั่นไหวหรือมีความแบบละเอียดอ่อนพอสมควรผู้ชายมาหยอดนิดหยอกหน่อยอะไรอย่างนี้เขาก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาคิดไปเลยแหละคิดไปไกลเลยแหละแล้วก็เหมือนกับทางผู้ชายเขาก็ให้ความหวังกับทางฝ่ายผู้หญิงนะเยอะมาก
เออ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  อืม
ก็เลยกลายก่อก่อก่อเกิดกันเป็นความรักความรักระหว่างผู้หญิงนี่ที่มีให้กับผู้ชายน่าจะเยอะกว่า
เฮ้ย อ๋อเหรอ
ประมาณนั้นจนมาวันหนึ่งเบสจับได้
ครับ
ว่าคุณตั้นมีแฟนแล้ว
ไอ้ยะ
อ่าเขาก็เลยเกิดการขึ้นในในอินสตาแกรมอยู่ในไอ
เออเออเออ
จี ใน Twitter ด่าทางฝ่ายชายเยอะมาก
โอ้โห
มันหลอกเขาอ้าวก็ควรปะ
เออเออเออ
เอออะไรประมาณนั้นเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยคงร่วมงานกันไม่ได้แล้ว
โอ้โหตอนนู้นตอนนู้นใช่ไหม
แต่สุดท้าย เนี่ยมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ทำใจเร็วจังเลยอ่ะ
เออก็อ่ะงานทำไงได้งานก็คืองานอ่ะ
เออ
เออนะเรามีเรามีมีเรามีโอกาสได้ไปเจอคุณตั้นครับผมนะที่มาได้มาร่วมงานกับคุณเบสชนิดาภานั่นเองนะในละครเรื่องคิวปิกนั่นเองเราไปถามถึงคดีอ่ะของกระแสข่าวที่ก็บอกว่าจะไม่สามารถร่วมกันได้อ่าแต่ตอนนี้ร่วมงานกันได้แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเคลียร์อะไรกันเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
ครับ
ครับผมก็ดีที่สุดครับผม
เออจะได้
ก็น้องเบสนะครับดีที่สุด
<laughs> จะได้เข้าชงเข้าฉากไหมเพราะว่ามีเรื่องกรณีกันอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อในเรื่องนี่คือจากที่ที่ทราบมาก็คือเราในเรื่องเนี่ยตัวละครจะเยอะมากแล้วก็บทจะกระจายกัน
อืม ครับ
ค่อนข้างจะเยอะครับบทจะเด่นพอๆกันในเรื่อง
อืม
ก็ รู้สึกว่าจะไม่ได้เจอเลยนะครับในเรื่องนี้ครับแต่ว่าเล่นเรื่องเดียวกันรู้มาก่อนไหมก็
อืม
ก็เพิ่งทราบวันนี้ครับวันเปิดกล้องครับเออไม่ตกใจครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราได้เจอกันเนี่ยกับละครยูมาในเรื่องต่อไปเนี่ยแสดงว่าเราได้รับการไว้วางใจแล้วจากจากทั้ง
อืม
อายุนะครับอายุยุวดีไทยรันครับแล้วก็ผู้กำกับอาเมาชูชัยองอาจชัยครับว่า
อืม
เรื่องที่แล้วเราทำไว้ดีสมมุตินะครับเอ้ยไม่สมมุติหรอกคือเรื่องจริงครับว่าเรื่องที่แล้วเราแบบว่า ทำได้ดีแล้วก็เรื่องนี้เขาก็เออเรียกเรียกกลับมาติดโผอีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกดีใจครับ
อืม ทักทายกันบ้างไหมครับ
โอ้ทักทายครับเรื่องปกติ
เออเออได้คุยถึงเรื่องเก่าๆบ้างไหม
<laughs> อะไรครับ
ได้คุยถึงเรื่องเก่าๆบ้างไหมครับ
<laughs> เรื่องเก่าๆคือแบบว่า
เออ
เราอยู่กับ เอ่อปัจจุบันแล้วก็อนาคตครับเรื่องเรื่องเก่าๆนี่คือเราจะไม่พูดถึงครับถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่าในการทำงานเราเนี่ยเราเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยเออพอเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เราก็ต้องทิ้งปัญหาตรงนั้นไว้ครับ เออปัญหาที่เราอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทิ้งไว้แล้วก็เราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อไปครับผมข่าวนี่คือมันก็มันก็จบไปแล้วครับเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงครับ
อืม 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 อืม
ก็มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เออต่างคนต่าง เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยครับผมโอ้ยถ้าน้องเขาเสียหายผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ
อืม
ครับผมมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วครับก็ทุกอย่างมันก็คือ จบหมดอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เหมือนกับเราก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของ เอ่อ <coughs> เอ่อเรื่องของชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับผมโอ้ยไม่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 จริงครับไม่มีครับเพราะว่าการที่ผมมาทำงานละครเนี่ยผมไม่เคยให้ใครมานั่งเฝ้าเลยครับ
ครับ อืม อืม อืม
เพราะว่าแม้แต่ว่าคุณแม่หรืออะไรเงี้ยก็ไม่เคยมาที่กองครับเราก็จะเออมาทำงานคนเดียวเพราะเรารู้สึกว่า พอมีใครมารอเราที่กองเราจะเขินครับไม่มีครับไม่มีอะไรการหึงหวงไม่มีไม่มีเลยครับเพราะว่าปัญหาต่างๆที่ ที่จะตามมาในกองถ่ายนี่คือแบบ คือไม่มีครับมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่สถานะที่ไม่เข้าใจกันมันก็ก็คือแบบ
อืม ทำให้ห่างกัน
ก็คือห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม แล้วยังพูดคุยกันอยู่ไหมครับตอนนี้?
ก็ทุกคนที่ผม ผมรู้จักก็ยังพูดคุยกันอยู่ครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรไม่ได้โกรธอะไรกันครับเราก็ยังถึงแม้ว่า
อืม
เออเราไปด้วยกันไม่ได้แต่ว่ามันก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรื่องงานอย่างเดียวครับผม
อืม เออ
นั่นแหละครับที่จะตอบผมตอบแทนให้เลยนะขอบคุณครับ
โอ้โหผมลองฟังจริงๆจังๆดูแล้วนะฮะเอาว่ากันตรงๆเลย
ว่า
เหมือนคุณตั้นเนี่ยไปหลอกน้องเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เธอไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนฟ้อง
เอาไม่ได้โอ้โหถ้าไม่ได้หลอกปรากฏว่าคือทุกสิ่งอย่างมันต้องไม่มีเกิดเรื่องราวแบบว่าลงไอจีด่าท้อตัดคอกันนี่เหมือนกับไปหลอก
มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้
มันคือผมใช้คำว่าถ้าไม่บอกนี่แปลว่าหลอกไหมคุณผู้ชมอย่างเช่นผมถามแป๊ะซะมีแฟนหรือยังสมมติสมมติหนูมีแล้วนะหนูมีแล้วหนูบอกว่า ทำไมอะถามทำไมเหรอคือบ่ายเบี่ยงไงไม่ยอมบอกไงอย่างนี้ถือว่าหลอกไหม นี่ไงผมคิดว่า
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่มี
นี่ยิ่งหลอกเต็มๆเลย หลอกเต็มๆเลยผมก็เลยถามว่าถ้าไม่บอกอะแปลว่าหลอกหรือเปล่าไงนี่ไงศัพท์ของคนที่แบบเจ้าชู้เนี่ยนี่ไงปิดบังไงพอรู้ความจริงทุกสิ่งอย่างก็เลยแบบว่าแหมเสียจิตเสียใจกันเลยทีเดียวหลงปลื้มปริ่มมาตั้งนานไงแล้วฟังจากเสียงคุณตั้นเนี่ยนะฮะก็บอกได้คำเดียวว่าต้องมีกรณีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้แน่นอนแต่ตอนนี้จบแล้ว
เดี๋ยว ปิดบังไง อืม
เออก็ถือว่าโชคดีนะมาร่วมงานกันแต่ในฉากเนี่ยไม่ได้เจอกันเลย <laughs> ละครอะไรวะ <laughs> นักแสดงเรื่องเดียวกันแต่ไม่ได้ถ่ายฉากเดียวกันเลย
แต่เมื่อกี้ทำไมก็ถ่ายรูปด้วยกัน
เมื่อกี้เป็นการยืนยันไงมีจับมือจับมือว่าเออเราโอเคแล้วนะเออโอเคแล้วนะเออเดี๋ยวปั๊บโอเคแล้วปั๊บ
ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องด้วย
จับปั๊บยิ้มยิ้มเสร็จปั๊บพอปล่อยเสร็จปั๊บจำไว้จำไว้จำไว้เจ็บนะเฟ้ย
เออ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างล่ะ
เจ็บประจำคือคน
เออถ้าถ้าเจ็บไม่เราไม่เราไม่จำล่ะ
เจ็บแล้วไม่จำก็จะเจ็บต่อไป
อ่ะเราเมื่อกี้เราถามฝ่ายฝ่ายชายไปแล้ว
อืม
เรามาถามฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าสำหรับน้องเบสชนิดาภาครับผมนะเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันที่จะมาร่วมงานกันอีกครั้งละกันนะกับคุณตั้นนั่นเองเราไปถามกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างเพราะมันไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบแทนตอบไม่ใช่ตอบแทนตอบตรงกันหรือเปล่าอ่ะเราไปถามน้องเบสกันดีกว่าครับ
นั่นแหละสิ
เบสว่ามา สัมภาษณ์แยกดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสัมภาษณ์คู่เพราะว่าคือถ้าสัมภาษณ์พูดสัมภาษณ์คู่จริงควรจะเป็นแบบว่าเป็นคู่รักกันมากกว่าอะไรเงี้ยมีค่ะมีทั้งไทยก็ก็เบสยังสอนพี่เขาใส่คอนแทคเลนส์อยู่เลยคือคือต้องบอกว่าคือในเรื่องพี่เขาจะต้องตาข้างหนึ่งเป็นต้ออะไรเงี้ยสีสีเทาๆแล้วเขาใส่ไม่เป็นเขาก็เลยให้เบสบอกว่าช่วยสอนให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพรีเซนเตอร์คอนแทคเลนส์อยู่ไงเขาก็บอกว่าให้พรีเซนเตอร์สอนหน่อยอะไรเงี้ยก็สอนมันก็ใส่ไม่ได้ก็ยังเลยไม่ได้ใส่ไม่ได้หนักใจค่ะของเบสมองว่าเรื่องมันจบไปนานมากแล้วค่ะแล้วเบสก็ไม่ได้ถือไม่ไม่ได้ติดใจอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเป็นนักแสดงมืออาชีพเราก็ต้องร่วมงานได้แล้วก็ต้องตัดเรื่องส่วนตัวออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะเขาก็มีเป็นห่วงบ้างค่ะเป็นห่วงลักษณะเรื่องของว่ากลัวกลัวเราจะอึดอัดเวลาที่ต้องร่วมงานหรือต้องเจอหน้าแต่เบสบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราทำงานมาระดับนี้แล้วขนาดนี้แล้วเนี่ยเรื่องเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยอะค่ะแล้วยิ่งแบบมันผ่านมาอุ้ยกี่เดือนแล้วอะตั้งแต่ต้นปีแล้วอะค่ะนานแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วอะค่ะมีเขาทราบค่ะว่ามีมีเล่นด้วยเพิ่งมาทราบในช่วงประมาณ
อืม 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 อ๋อ อ๋อ อืม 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 อืม
สองสาม วันนี้เองค่ะเป็นลองชุดเพื่อที่ไปถ่ายโฆษณาคอนแทคเลนส์นะคะเบสเป็นพรีเซนเตอร์ไงคะแล้วคอนเซปต์มันเป็นแบบว่าเจ้าหญิง
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองชุดเป็นชุดแต่งงานชุด wedding อะค่ะแล้วพอดีพี่เขาไปช่วยเลือกแล้วช่วยดูที่มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โฆษณาจะออกเร็วๆนี้ค่ะไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแค่เพิ่งรู้จักกันได้ประมาณแค่สามเดือนยังไม่รีบร้อนจริงๆก็คือใช้ขอใช้เวลาศึกษากันสักพักหนึ่งค่ะยังยังไม่ได้แบบด่วนรีบร้อนได้มากเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหามาหลายรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเรารีบหรือเราใจร้อนเนี่ยเราโอกาสที่จะผิดพลาดอีกมันมีค่ะไม่มีค่ะยังตอนนี้ก็โสดอยู่ค่ะไม่มีค่ะคือทริปนั้นคือเบสไปเอ่อ
อะไรอย่างนี้ไหม อืม เออ
meeting แฟนคลับไต้หวันที่นู่นนะคะพอืดีละครเบสไป
อ ม
on air อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีพี่เขาเป็นคนไต้หวันเขาก็เลยช่วยเป็นล่ามให้ไม่มี <laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอก่อนสักสามปีแล้ว
เออ เออ
เมื่อกี้บอกว่าโสดอยู่สถานะยังไงเอ่ยตอนนี้กับ
ไม่คือโสดคือไม่ได้แต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
ไงไม่ไม่
แต่คือมีแฟนแล้ว
ไม่ได้
แต่ฮีโร่คือหนุ่มคนสนิทปะ
คือมีคนคุยค่ะก็สนิทค่ะก็สนิท
เนาะ
เป็นแฟนเนาะ
ยังยังไม่เรียกว่าแฟนค่ะขอใช้เวลาสักพักนึงก่อนเพราะสามเดือนเบสว่ามันมันเร็วไปสามเดือนเองค่ะ
เออ กี่เดือน อืม
มันยังเร็วไปคือเอ่อขอเวลาสักพักนึงก่อนขอเวลาศึกษาให้รู้จักนิสัยใจคอกันมากกว่านี้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเราเขาอาจจะดีหรือไม่ดีไงเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเงี้ยคนที่เราคิดว่าดีก็ไม่ดีคนที่เราแบบคิดว่าไม่ดีเขากลับดีอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาสักคือณเวลานี้ก็
อืม
happy อะค่ะก็ถือว่าโอเคที่สุดนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ได้บอกว่าชัดเจนอะไรมากมายอะค่ะ
อืม
โอ้โหก็ ผมว่าแล้วทำไมเขาถึงกล้าที่มาจับมือแล้วก็จบเรื่องความสัมพันธ์นี้ได้
เพราะเขามีตัง
ก็เห็นหนุ่มคนนั้นไหมล่ะหนุ่มคนนั้นนะเออ
ถูกต้องดูดีกว่าตั้งเยอะอายุไม่เยอะด้วย
โอ้โหโอ้โห มันก็ไม่แน่หรอกของดีบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่เอาออกมาโชว์หรอก
แต่ดูเหมือนเพื่อนสาวกันมากกว่านะเมื่อกี้
แล้วคุณเห็นนะคุณรู้ไหมว่าคนที่สามารถสแกนเกย์ได้เนี่ยวันก่อนผมดูคุณเบนชลาทิศ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน พูดดีๆ
เอาจริงๆเบนชลาอ้าวโหธรรมดาอย่างผมนี่ก็แบบพอมองออกเหมือนกันว่าใครเป็นใครไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ยเออนี่นะฮะในคุณคุณมองออกใช่ไหมเพื่อนเพื่อนของเพื่อนของน้องเบนเขา
ไม่นี่แบ๊ยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ต้นพูดเองเออเองเมื่อกี้
เหมือนเป็นเพื่อนสาวไง
ไม่ยังไม่ได้